ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีด เทพสัตราของครูบาอาจารย์นะครับนะก็ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะไม่ว่าจะเป็น มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีดหมอหลวงพ่อลุ่งมีดหมอหลวงพ่อกันมีดหมอหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ ผมก็อยากจะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ กัน เรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะครับนะ แต่สำหรับวันนี้นะครับที่วางไว้หน้ากล้องนะครับนะ ขณะนี้ก็จะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะใน ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ แต่จะมานะครับนะให้ท่านได้ รับชมนะครับก็จะเป็น มีดขนาดเล็กขนาดพกพานะครับนะเป็นด้ามจำปีนะ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะเล่มนี้นะ ก็จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับส่วนที่วางไว้ด้านล่างนั้นก็จะ วางให้เป็น background นะครับนะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ที่สำคัญที่วางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ พูดถึงผ้ารอยเท้าก็ ต้องบอกว่านะครับมี เป็นสิ่งที่หาได้ยากนะต้องบอกว่าเป็น ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนะ ก็เป็นผ้ารอยเท้าซึ่งหลวงพ่อท่านได้จัดสร้างไว้นะครับในปี ในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะ อ่านะครับประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะซึ่งเป็นปีที่สงครามโลกครั้งที่สองนะ เอาละนะครับวันนี้ก็จะไม่ใช้เวลานะครับนะให้ นานมากสักเท่าไหร่นะครับก็จะใช้เวลาในการทำคลิปนี้ประมาณสักสิบกว่านาทีนิดหน่อยนะ เอาล่ะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมก็กล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับนะ เขาเรียกว่าที่เข้ามาเยี่ยมชมนะก็ยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ หยิบเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมนี่นะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้นะเป็นด้ามจำปีนะเฉพาะใบก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับนะอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะ เป็น ทั้งด้ามและฝักเป็นไม้คูนนะครับนะเป็นไม้คูนเรียกว่า เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะ ที่สำคัญนั้นเป็น มีดจักรนารายณ์นะครับเป็นมีดจักรนารายณ์นะนี่ครับก็ พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของภายในก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็ ลองชมในส่วนของภายนอกนะครับนะ ก็ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ ผ่านการคัดเลือกนะครับนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ ก็ถือว่าเป็นผมเองก็ว่าดีที่สุดแล้วล่ะนะครับที่เลือกมานะครับส่วนท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะก็ คงจะไปบังคับกันไม่ได้นะครับในเรื่องของการมองนะ ที่สำคัญนั้นการมองนะครับต่อให้มอง ในจุดเดียวกันนะครับเห็นในสิ่งเดียวกันแต่ก็หมายความว่าจะ คิดออกมานะครับนะ ว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับนะก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ ก็ มองเข้าไปในจุดเดียวกันก็หมายความว่าจะเห็นออกมาเหมือนกันนะครับนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะในเรื่องของการมองนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับนะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับนะเขาจะมองมุมไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับนะ ก็อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันก็เป็นไปได้ยากนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะก็ ลองเข้าไปชมในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะสุดเลยนะ นี่นะครับนี่นะ หวายนี่นะครับก็เป็นหวายที่ เก่านะครับนะเป็นหวายเก่านะมีเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะครับนะเป็นมีดยุคกลางนะ อ่าเป็นงานของ อ่าช่างสอนนะครับนะเป็นงานของช่างสอนนี่นะ นี่ครับก็นะ อ่าเป็นการตอกลายนะครับนะก็ เป็นลายเขาเรียกว่า จักรนารายณ์นะ อ่าเป็นมีด เทพศาสตรานะครับนะ ก็ในได้รวบรวมอาวุธทั้งห้านะครับนะเอาไว้ในมีดเล่มนี้นะครับในใบมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะอันนี้ก็เป็นกงจักรนะครับนะนี่นะก็เอามาให้ท่านได้ดูในเรื่องของความ คลาบไคลนะครับนะ อ่านี่ครับก็ เต็มไปด้วยนะครับนะ มนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยมนต์ขลังเต็มไปด้วย ความเข้มขลังเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วเป็นไซส์พกพาเป็นไซส์ที่ เขาเรียกว่านิยมกันมากๆนะครับนะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ นี่นะครับพยายามจะให้ ดูชัดๆนะครับให้ดูชัดๆนะ เป็นมีดที่เรียกว่า หากันได้ยากเลยทีเดียวนะครับเป็นจักรนารายณ์นะครับเป็นจักรนารายณ์นะ เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะ พูดถึงมีดจักรนารายณ์นะครับถ้าเทียบกับมีดทั่วๆไปนะครับนารายณ์ทั่วๆไปนี่ก็ถือว่าจักรนารายณ์นี่มีน้อยมากนะครับนะ ยกตัวอย่างนะครับนะหลวงพ่อเดิมสร้างร้อยเล่มเนี่ยนะครับจะมีแบบนี้อยู่ประมาณสิบเล่มนะ นี่ก็เป็นมีดที่ต้องต้องเรียนนะครับว่า หาได้ยากจริงๆนะ อ่านี่นะครับก็เอามาให้ได้รับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านเห็นว่าดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะครับนะ หรือเห็นว่าดีนะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่า ดีนะครับนะ ต่อเพื่อนๆนะครับนะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือกดแชร์กดติดตามนะ อ่านี่นะครับนะ อ่าก็เป็นสิ่งที่หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะก็ หลักๆในการเยี่ยมชมนะครับ ในในการศึกษาเยี่ยมชมก็ สามหลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่งต้องมาวิเคราะห์พิจารณาในเรื่องของความเก่านะครับนะส่วนที่สองนั้น มาพินิจพิจารณาถึงความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ผมเองก็ได้บอกเพียงว่ามีดยุคไหนนะครับแล้วก็ช่างอะไรนะ ก็ ส่วนที่ ท่านจะมองว่าใช่นะครับหรือไม่ใช่นะครับ เก่าหรือไม่เก่านั้นก็อยู่ที่มุมมองจริงๆเลยนะครับนะ ก็ไปบังคับกันไม่ได้นะอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ บางท่านก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางท่านก็เห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็มีเยอะแยะไปนะ นี่นะครับนะก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับนะให้ท่านพิจารณานะ ผมเองก็มีทุกเล่มนะครับก็ไม่ได้ไปอยากไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อาจจะบอก ถึงความเป็นจริงนะครับจะเป็นมีดอาจจะเป็นยุคของมีดนะครับแล้วก็เป็นช่างของ มีดแต่เล่มนะ อ่าก็ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะอันนี้ก็ฝากนะครับนะทุกๆท่านนะครับเอาไว้นะเป็นนั้นว่ามีทุกเล่มนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยก็คือเข้ามาเยี่ยมชมด้วย มุมมองนะครับด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านเองนะครับนะหากท่านเห็นว่าใช่แล้วนะครับหรือมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไร ก็ไม่อยากให้เก็บข้อสงสัยนะไม่อยากเก็บให้เก็บปัญหานะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้าไปตรงนั้นนะ อ่าใกล้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็ ส่วนใหญ่นะครับนะคนที่ถามเข้ามาก็ ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ หากไปตอบคำอื่นนะครับนะก็จะไปเป็นปัญหาก็จะไปเป็นประเด็นนะอ่าอันนี้ก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับนะก็เรียนนะครับนะเอาไว้แทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะก็เนื่องจากว่ามันเป็นกฎจรรยาบรรณนะ อ่าก็ถ้าเซียนจริงๆนะครับนะถ้าเซียนโดยทั่วไปแล้วเขาจะไม่ตอบสิ่งเหล่านี้กับใครนะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนั่นแหละนะครับนะคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านนะครับนะด้วยความ จริงนะครับด้วยความจริงนะเป็นอย่างนี้นะ เอาล่ะพอเราดูในส่วนของใบนะครับนะไปแล้วก็นะช่วงสุดท้ายก็อยากให้ ดูในส่วนของ ด้ามนะครับนะด้ามนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปด้ามก็อยากจะให้ดูก็คือสัมผัสในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ เมื่อสักครู่เดียวเห็นข้างนอกนะครับก็ว่าเก่าดูแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับนี่นะ เต็มไปด้วยนะครับรอย ชักเข้าชักออกนะครับก็จะเป็นรอยเห็นเนื้อไม้นะ สีเข้มเลยทีเดียวนะครับนะ นี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันก็เป็นจุดที่เรียกว่าอีกจุดหนึ่งเรียกว่าสำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดของ ท่านก็ดีนะครับนะ หรือผงนะครับนะที่ท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับก็จะถูกบรรจุเข้าไปใน แกนกลางนะครับนะของมีดนี่แหละนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะครับในตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ แน่นปึ๊กเลยทีเดียวแหละนะ นี่ครับเป็นมีดที่ มีมนต์เสน่ห์นะครับนะ มีมนต์ขลังมากๆเลยนะครับนะส่วนด้ามนะครับนะสุดท้าย นะ นะครับนะก็จะมีรอยลั่นนะครับนะ มีรอยหยอดนะครับนะกาวตาช้างนะครับนะเอาไว้บ้างนะก็เนื่องจากว่า ได้คืออยากจะรักษานะครับนะ อยากจะรักษานะ ในความ เดิมๆเอาไว้นะครับนะก็กลัวจะ เสียหายนะครับนะก็เลยต้อง นี่นะก็ รอยหยอดเอาไว้หน่อยนะครับนะ นี่นะก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลความเก่านะครับนะความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับนะเป็นด้ามจำปีนะครับเป็นด้ามจำปีนะ อ่าดูแล้วเหมือนกับหัวกระสุนเลยนะครับนะ อ่ามีความงดงามมากเลยทีเดียวแหละนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับจะมีรอยลั่นนะครับตรง อ่านะครับที่สำคัญนั้นก็คราบไคลความเก่านะครับนะ ก็จะปรากฏนะครับนะ อ่าบอกความเก่านะครับนะไว้ ในทุกๆจุดว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดอยู่ที่สิบสามกับยี่สิบสี่วินาทีนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า เก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็อยากให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ